เรื่องห้องสุดท้ายทางซ้าย ก่อนจะรับฟังอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ มึงเคยเจอหอที่ราคาถูกจนแบบรู้สึกว่า เอ๊ะ มันน่ากลัวเกินไปไหม กูเคย แล้วก็แม่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องเหี้ยๆที่ฝังอยู่ในหัวกูจนถึงตอนนี้เลยอะกูกับเอเติลเพื่อนสนิทกันตั้งแต่มัธยม ย้ายมาหอเดียวกันตอนเข้าเรียนมหาลัยที่กรุงเทพ หาหออยู่กันเองแบบงบน้อยๆ เจอหอเก่าตึกยาวๆแถวรัชดา ราคาถูกชิบหาย 500 บาทต่อหัวต่อเดือน มีลิฟต์ มีร้านของชำ ใต้ตึกดูมีคนอยู่ แต่ห้องที่ว่างคือห้องสุดท้ายทางซ้ายของชั้น 3 ตอนเซ็นสัญญา ป้าเจ้าของหอบอกกูแบบนี้เลย ว่า ห้องนี้คนไม่ค่อยอยู่กันนานนะลูก แต่ถ้าไหว้เจ้าบ่อยๆ ก็คงไม่มีอะไร ตั้นมันหัวเราะ บอกว่า ป้าครับ เดี๋ยวผมเปิดลำโพงให้ผีฟังทุกคืนเลย แล้วกูก็เสือกขำตามแม่ง วันแรกที่ย้ายเข้า เราสองคนยืนอยู่หน้าห้อง ประตูมันขึ้นสนิม มีคราบน้ำคร่ำเป็นทางยาวเหมือนเคยมีน้ำอะไรซึมออกมาจากใต้ประตู กูก็แซวเล่นว่า เออ ห้องมันคงร้องไห้รอเรามั้ง เปิดเข้าไป ห้องมันมืด มีฝุ่น มีกลิ่นอับเหมือนห้องถูกปิดมานาน ทั้งที่หอมีคนอยู่เกือบเต็มนะ แต่ห้องนี้เหมือนไม่เคยมีใครอยู่มานานมาก กูกับเติ้ลก็ช่วยกันถูพื้น ขัดห้องน้ำ เปิดพัดลมไล่กลิ่น ใช้เวลาเกือบครึ่งวันกว่าจะเริ่มดูน่าอยู่ แต่ที่โคตรแปลกคือผนังฝั่งหัวเตียง มีรอยเหมือนโดนขูดเป็นทางยาวๆ แบบมีคนเอาเหล็กข่วนเป็นลายซ้ำๆ กูถามเติ้ลว่า นี่มันรอยอะไร เติ้ลแม่งก็ขำแล้วตอบว่า ก็รอยคนก่อนมั้ง เบื่อจนข่วนผนังเล่น ตอนเย็นเราลงไปกินข้าวใต้ตึก ร้านตามสั่งข้างล่างแม่งอร่อยดี คนเยอะ แล้วก็มีเสียงคนเมาคุยกันหน้าหอ เสียงแว่วเข้ามาบ้าง พอกลับขึ้นห้อง เติ้ลแม่งเริ่มเอาเบสมาเปิด บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้แม่งนอนยาว อย่ามีใครปลุกนะ แล้วก็หัวเราะกันอีก คืนนั้นเป็นคืนแรกในห้องที่เหมือนไม่ได้อยู่แค่สองคน
คืนนั้นประมาณตี 1กูกำลังจะหลับ อยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงอะไรบางอย่างขูดผนังห้อง กึก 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 ตอนแรกกูยังคิดว่าหูฝาด หรือไม่ก็หนูอะไรแบบนั้น แต่มันดังอยู่แค่ฝั่งหัวเตียง กูพลิกตัวไปมอง เติ้ลนอนกรนเบาๆอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ขยับเลย เสียงมันไม่ได้แรงแต่มันชัด และที่สำคัญคือมันเป็นจังหวะ เหมือนใครตั้งใจจะให้เราได้ยิน กูลองลุกขึ้นเดินไปฟังใกล้ๆเอาหูแนบผนัง แล้วเงียบ เงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอะ กูกำลังจะหันหลังกลับ เตรียมจะนอนต่อ เสียงมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง กึก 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 คราวนี้เหมือนมันตอบโต้กู เติ้ลตื่นขึ้นมาพอดี แม่งหาวแล้วถามว่า เสียงอะไรวะ กูบอกว่าไม่รู้อ่ะ เหมือนเสียงขูดจากฝั่งหัวเตียงนี่แหละ เติ้ลแม่งเดินไปเปิดไฟ แล้วทำหน้าง่วงงวงเดินไปเคาะผนังคืนแบบเล่นๆ ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วก็พูดว่า โอ้ยผีห้องนี้ขี้เหงาว่ะ อยากคุยกับกูเหรอ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ มันเดินไปเปิดเพลงจากลำโพง เสียงเบสสั่นเบาๆ แล้วก็ล้มตัวลงนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่กูนอนต่อไม่ลง เสียงเคาะมันเงียบไปหลังจากนั้น แต่ในหัวกูคือมันวนเวียนอยู่ตลอดคืน จังหวะเคาะนั้นแม่งติดอยู่ในหัว ก๊อกก๊อกก๊อก เหมือนมันไม่จบ เช้าวันรุ่งขึ้นกูเล่าให้เติ้ลฟัง เติ้ลมันก็ขำ บอกว่ากูมโนไปเอง บอกว่าเดี๋ยวมันจะพ่นสีฝาผนังให้ใหม่ ถ้ามึงกลัวผนังเก่าๆขนาดนั้น วันนั้นกูก็พยายามลืมมันไป ไปเรียนตามปกติ กลับมาก็เหนื่อย หลับไปไวเลย แต่คืนที่สองของเสียง มันไม่ได้มาคนเดียว
คืนที่3กูกลับมาจากเรียน เย็นนั้นฝนตกปรอยๆ บรรยากาศแม่งน่าหดหู่แบบบอกไม่ถูก อากาศชื้นๆ เหม็นอับคลุ้งทั่วห้อง ทั้งที่เราเพิ่งเปิดแอร์ไปตอนเช้า เติ้ลยังไม่กลับ กูคิดว่ามันคงไปหาอะไรกิน ก็กะจะรอมันกลับมากินพร้อมกัน ประมาณ1 ทุ่ม กูก็ออกไปซื้อของข้างล่าง แล้วกลับขึ้นมาคนเดียว เปิดประตูห้องปุ๊บ เหมือนมีลมเย็นวูบสวนออกมา กูขนลุกเลย ไม่รู้เพราะแอร์หรืออะไร แต่รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในห้อง ทั้งที่ไฟปิดหมด เติ้ลยังไม่กลับ โทรไปก็ไม่มีคนรับ โทรซ้ำอีก2-3 รอบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กูเลยกินข้าวคนเดียว เปิด YouTube ดูตลกให้ห้องมันดูมีชีวิต เสียงหัวเราะปลอมๆของคนในวิดีโอ แม่งช่วยกลบความเงียบที่น่ากลัวแบบแปลกๆได้ชั่วคราว จนถึงเที่ยงคืน เติ้ลยังไม่กลับมา กูเริ่มรู้สึกไม่ดีละ มันไม่เคยหายไปแบบนี้ โทรศัพท์มันก็ติดต่อไม่ได้ กูเลยลองไลน์ไปดู ไม่ขึ้นว่าอ่าน แต่เห็นว่า last seen มันตอนบ่าย 3 ตี 1กูเดินไปเปิดประตู เช็คหน้าห้อง ลองกดลิฟต์ลงไปถามร้านของชำข้างล่าง ป้าบอกว่าไม่เห็นเติ้ลเลยทั้งวัน กูเดินไปที่กล้องวงจรปิด แต่เจอป้ายเขียนว่า เสีย รอซ่อม กูกลับมาห้อง หยิบโทรศัพท์มานั่งดูรูปเก่าๆ รูปแม่งในห้องนี้เมื่อ2 วันก่อน เติ้ลยังเล่นเกมอยู่เลย ยังหัวเราะอยู่เลย แล้วกูหันไปมองเตียงมัน
เตียงมันยังเรียบร้อยเหมือนไม่เคยมีใครนอน ผ้าห่มยังพับอยู่ หมอนยังตั้งดีๆ กูเริ่มสับสนตอนเช้ากูยังคุยกับมันอยู่เลย พอประมาณตี 2เสียงเคาะกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้มาจากผนัง ไม่ใช่จากหัวเตียง แต่มาจากในห้องน้ำ เสียงเคาะเบาๆแบบมีจังหวะ เหมือนเคาะประตูแบบสุภาพ ก๊อก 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 กูนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ใจเต้นจนแทบหลุดออกมา เสียงมันเคาะอยู่แบบนั้น ทุกๆ10 วินาทีตลอดครึ่งชั่วโมง จนกูทนไม่ไหว เดินไปเปิดประตูห้องน้ำไม่มีใคร ไม่มีอะไร มีแต่ไอน้ำเกาะกระจกเต็มไปหมด เหมือนเพิ่งมีคนอาบน้ำ กูยืนมองกระจก แล้วจู่ๆมันก็เริ่มปรากฏตัวอักษร อย่าตามหาเขา กูวิ่งออกจากห้องทันที ไม่เอาแล้วห้องนี้ ไม่เอาแล้วเติ้ลอะไรก็แล้วแต่ กูลงไปนั่งที่ล็อบบี้ทั้งคืน ไม่กล้าขึ้นไปอีก แต่พอเช้า ป้าเจ้าของหอกลับเดินมาหากู ยื่นกาแฟให้แล้วยิ้ม เมื่อคืนเหนื่อยละลูก ปรับตัวได้เดี๋ยวนึงก็ชินนะ ห้องนั้นมันแค่เหงาเฉยๆ กูมองหน้าป้า แล้วถามว่า ป้าเห็นเพื่อนผมไหมครับ เติ้ลนะครับ เขายังไม่ได้กลับมาเลยครับ ป้าทำหน้านิ่งๆ แล้วพูดว่า ห้องนั้นอยู่คนเดียวมาตลอดนะลูก
หลังจากป้าพูดว่ากูอยู่คนเดียวมาตลอด กูเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นบ้า ใจมันเต้นเร็วมากแบบควบคุมไม่ได้ กูหายใจถี่เหมือนคนจะเป็นลม แต่พอกลับมานั่งนิ่ง ๆ ที่ล็อบบี้สักพัก กูก็เริ่มคิดได้ว่าไม่ได้นะ มึงต้องหาความจริง ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กูตัดสินใจขึ้นไปบนห้องอีกครั้ง เดินอย่างช้าๆบนบันได เพราะไม่กล้าขึ้นลิฟต์ ตอนเดินผ่านแต่ละชั้น แม่งรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองผ่านช่องประตูห้องอยู่ทุกห้องเลย พอถึงชั้น3กูก็ไม่กลับห้องตัวเองนะ แต่เคาะห้องข้างๆแม่งเลย ห้องที่อยู่ก่อนถึงสุดทางซ้าย สักพักมีเสียงขยับประตูแล้วก็เสียงล็อกออกมา คนที่เปิดประตูเป็นผู้ชายผอมๆ ใส่แว่น หน้าซีดๆ เหมือนคนนอนไม่พอ อายุราวๆ30 กว่าๆขอโทษครับ พี่อยู่ห้องนี้นานหรือยัง กูถามทันที พี่เขาทำหน้าประหลาดใจนิดหน่อย แต่พอได้ยินคำว่าห้องสุดทางซ้าย สีหน้าพี่เขาแม่งเปลี่ยนทันที น้องอยู่ห้องนั้นเหรอ ครับ ผมกับเพื่อนเพิ่งย้ายมา แต่ตอนนี้เพื่อนผมหายไปเลย
พี่เขานิ่งไปพักหนึ่งก่อนจะเชิญกูเข้าไปในห้อง ห้องเขาไม่มีอะไรแปลก ดูสะอาด มีรูปครอบครัววางไว้ มีชั้นหนังสือ กูรู้สึกว่าบรรยากาศห้องนี้เป็นมนุษย์กว่าห้องกูเยอะ พี่เขาบอกว่าชื่อแนท อยู่ห้องนี้มาเกือบ2 ปีแล้ว และเคยเห็นเรื่องเกิดขึ้นหลายรอบ มีคนย้ายเข้าห้องนั้นเยอะนะ เพราะราคาถูก คนก็เห็นว่ามันคุ้มไง แต่ไม่มีใครอยู่เกิน 7 วัน ทุกคนแม่งหายไป หรือไม่ก็หนีออกไปกลางดึกแบบไม่เอาอะไรติดตัวเลย กูฟังแล้วขนลุกสิ กูถามว่าแล้วพี่เขายังอยู่ทำไม พี่ไม่เคยเข้าไปยุ่งกับห้องนั้น พี่ตั้งกฎไว้เลยว่าไม่มองไม่ฟังไม่ถาม แล้วพี่แนทก็เล่าเรื่องที่เขาเคยได้ยินมา มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งย้ายมาอยู่กับแฟนที่ห้องนั้นเมื่อประมาณปีที่แล้ว คืนที่ 5 แฟนหายไป เด็กคนนั้นก็เดินลงมาล็อบบี้ทั้งน้ำตา บอกว่ามีเสียงคนร้องไห้ในตู้เสื้อผ้า ทุกครั้งที่เปิดจะไม่มีใคร แต่ถ้าหลับไปจะฝันเห็นผู้หญิงนั่งกอดเข่าอยู่ในตู้เสื้อผ้า วันรุ่งขึ้น เด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายไปอีกคน ตำรวจไม่ทำอะไรเลยเหรอพี่ ไม่รู้สิ ตำรวจไม่ค่อยเข้ามายุ่งหรอก มันไม่มีหลักฐาน ไม่มีศพ ไม่มีการแจ้งความจริงจัง คนที่อยู่ก็แค่เด็กต่างจังหวัด ไม่มีใครสืบต่อ กูเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันลึกกว่าที่คิด และพี่แน็กก็พูดอีกว่า คืนนี้ ถ้านายยังนอนที่ห้องนั้น อย่าตอบถ้ามีใครเรียกชื่อ
กูกลับขึ้นห้องด้วยความรู้สึกหนักๆ เหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่ในอก ยิ่งเดินใกล้ถึงประตูห้อง มันยิ่งเหมือนมีแรงดึงจากข้างในห้องทำให้ใจแม่งหวิวหวิวแปลกๆ แต่สุดท้ายก็ไขกุญแจเข้าไป เพราะเสื้อผ้า โทรศัพท์ของเติ้ลของทุกอย่างมันยังอยู่ กูรู้สึกว่าต้องสู้กับความกลัว ถ้าไม่รู้ให้สุด ก็คงไม่หลุดจากเรื่องนี้ ห้องยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่มันเย็นขึ้นกว่าเดิมอีก เหมือนอุณหภูมิลดลงเฉียบพลัน ทั้งที่แอร์ไม่ได้เปิด กูตัดสินใจเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า ที่พี่แนทเล่าว่ามีคนเคยฝันเห็นผู้หญิงกอดเข่าอยู่ในนั้น ตู้แม่งก็แค่ตู้ไม้สองบานธรรมดา แต่วันนี้มันเหมือนหนักกว่าเดิม กูเอื้อมมือไปจับลูกบิดแล้วเปิดออกช้าๆ ภายในไม่มีอะไร มีแต่เสื้อผ้าของเติ้ลที่แขวนไว้ ห้อยอยู่นิ่งๆ ไม่มีสิ่งผิดปกติ แต่ข้างในแม่งมืดกว่าปกติแบบบอกไม่ถูก มันมืดเหมือนเป็นความว่างมากกว่าจะเป็นแค่เงา แล้วตอนที่กูกำลังจะปิดตู้ เสียงมันก็ดังขึ้นในหัวกูแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย เสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆว่า เขายังอยู่ แต่ไม่ใช่ตรงนี้ กูผงะ ก้าวถอยหลัง มือสั่น จ้องไปในตู้ เหมือนจะมีอะไรโผล่ออกมา แต่ก็ไม่มี หลังจากนั้น กูก็นอนไม่ได้เลยทั้งคืน ได้แต่นั่งพิงกำแพงมองไปที่ตู้ ทุกครั้งที่กูเผลอกระพริบตา มันจะเหมือนเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ในนั้นแวบๆ จนเวลาประมาณตี 3เสียงเรียกชื่อกูก็ดังขึ้น ดังมาจากในตู้ แก๊ป เสียงมันเบา แต่ชัดเจน แล้วที่โคตรหลอนคือ นั่นเสียงของเติ้ล กูนั่งนิ่ง น้ำตามันซึมออกมาแบบไม่รู้ตัว เพราะในหัวแม่งมีคำถามเต็มไปหมด ว่ามึงเนี่ยอยู่จริงเหรอวะเติ้ล อยู่ตรงนั้นจริงๆเหรอ แต่กูก็นึกถึงคำเตือนของพี่แนททันที อย่าตอบถ้ามีใครเรียกชื่อ กูกัดฟันแน่น พยายามไม่หันไปทางตู้ แต่มันก็เรียกอีก แคป ช่วยกูด้วย เสียงเหมือนร้องไห้ปนมา หวีดเบาๆข้างหูแบบใกล้ชิบหาย ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจซ้อนมาด้วย กูกำลังจะลุกวิ่งหนี แต่ขากลับอ่อนแรง ร่างแม่งชาไปหมด ขยับไม่ออก แล้วอยู่ดีๆ ประตูตู้เสื้อผ้าก็เปิดเองช้าๆ แสงไฟจากห้องมันส่องเข้าไป เห็นแค่เงาดำของอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างใน แต่ไม่ใช่คน ไม่ใช่เติ้ลแน่นอน สิ่งที่อยู่ในนั้น มันสูงเกินไป แขนยาวเกินไป หัวแม่งเอียงเอียงเหมือนหักผิดรูป แล้วมันก็พูดด้วยเสียงที่เหมือนเติ้ลแต่ไม่ใช่ ช่วย กู หน่อย ได้ไหม เพื่อน กูไม่ตอบ ไม่แม้แต่หายใจ จนในที่สุด ประตูตู้ก็ปิดเองเหมือนเดิม พร้อมเสียงครูดเบาๆจากด้านใน กึก กึก
คืนนั้นกูไม่ได้นอนเลยจริงๆ พอนาฬิกาตี 5กูก็ลุกขึ้นรวบของทุกอย่างใส่เป้ แล้วเดินลงไปหาป้าเจ้าของหอทันที ป้า ผมขอย้ายออกครับ ขอคืนค่ามัดจำเท่าไหร่ก็ได้ ป้ามองหน้ากูนิ่งๆ เหมือนรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะพยักหน้า ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว กูไม่ได้สนใจจะเอาเงินคืนด้วยซ้ำ แค่อยากออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่พอกำลังจะเดินออกจากหอ ขาก็หยุดอยู่หน้าบอร์ดประกาศตรงทางเดินออก มีแผ่นกระดาษบางอย่างแปะอยู่ เป็นภาพถ่ายเก่าๆ สีซีดจางๆ ในรูปเป็นกลุ่มนักศึกษายืนถ่ายหน้าหอพัก มีอยู่สองคนที่กูจำหน้าได้ทันที คนแรกคือผู้หญิงผมยาวในตู้เสื้อผ้า อีกคนคือเติ้ล กูอึ้งจนลืมหายใจ ก้มไปอ่านคำบรรยายใต้ภาพ ภาพถ่ายกลุ่มนักศึกษาปี 2553 ก่อนเกิดเหตุการณ์ ห้องสุดท้ายทางซ้าย 2553 แต่ตอนนี้มันปี 2568 แล้วนะเว้ย เติ้ลไม่เคยบอกกูเรื่องนี้เลย ไม่มีรอยยิ้มหรือแววตาของคนปกติในภาพนั้นเลยด้วยซ้ำ เติ้ลในภาพดูเศร้า เหมือนกำลังยืนรออะไรบางอย่าง กูควักโทรศัพท์จะถ่ายภาพนั้นไว้ แต่กล้องแม่งไม่โฟกัสเลย มัวเหมือนมีอะไรบดบังอยู่ ทันใดนั้นเอง เสียงขูด กึก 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 ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังมาจากในหัวกู แล้วเสียงนั้นก็ตามมาอีกครั้ง เสียงของเติ้ล มึง จะทิ้งกูไว้แบบนี้เหรอ น้ำตามันไหลออกมาแบบไม่รู้ตัว กูยืนอยู่หน้าทางออกของหอ มองไปที่บันได แล้วก็หันกลับไปมองทางเดินยาวๆนั้น ทางเดินที่ไปยังห้องสุดท้ายทางซ้าย ในหัวกูมีแต่คำถามว่า แล้วถ้าเป็นกูแทนเติ้ลล่ะ ถ้ากูเป็นคนหายไป แล้วเขาเหล่านั้นจะทิ้งกูไว้แบบนี้ไหม เสียงมันกระซิบซ้ำดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันอยู่ที่ทุกกำแพง ทุกซอกมุมของหอ มึง ต้องอยู่ต่อ อยู่กับกู ตลอดไป สุดท้าย กูเดินกลับขึ้นไปชั้น3อีกครั้ง แล้วหลังจากวันนั้น ก็ไม่มีใครเห็นกูอีกเลย
เรื่องราวที่คุณได้ฟังเป็นยังไงบ้าง ติชมได้ หรือคุณมีเรื่องหลอนๆ อยากให้ผมทำ คอมเมนต์ไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ หลอนนะครับ